We gonna do this together? Ta-da! Ultraman, the ultimate babysitter.
วันนี้ทางเราจะมารีวิวแอนิเมชัน Ultraman Rising Ultraman Rising เป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน ทรี ดี ที่ออกฉายทั่วโลกทาง Netflix เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ อำนวยการสร้างโดยซุบุรยะโปรดักชั่น และ Industrial Light and Magic ในส่วนของเรื่องย่อนะครับ จะกล่าวถึงซูเปอร์สตาร์ในวงการเบสบอลอย่างซาโต้เคน โดยที่ตัวเขานั้นจะเดินทางกลับไปประเทศญี่ปุ่น บ้านเกิดของตนเอง เพื่อมารับหน้าที่เป็นสุดยอดซูเปอร์ฮีโร่อย่าง Ultraman ผู้ที่คอยปกป้องโลกจากเหล่าไคจูต่างๆที่ปรากฏตัวออกมา จนได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ตัวของ Ultraman ต้องมาทำหน้าที่เป็นคุณพ่อมือใหม่ พร้อมกับการสร้างสมดุลให้กับชีวิตประจำวันของตนเอง ให้สอดคล้องกับการเป็นฮีโร่ และค้นหาความหมายของการเป็น Ultraman อย่างแท้จริง โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เป็นแนวภาพยนตร์ครอบครัว ภาพยนตร์เด็ก แอคชั่น แอดเวนเจอร์ สำหรับแอดแล้วแอนิเมชันเรื่องนี้เป็นแนวครอบครัวที่อบอุ่นหัวใจ มีดราม่าปนมาเล็กน้อย ในส่วนของแอคชั่นก็มีไม่มาก แต่กลับถ่ายทอดและสะท้อนถึงสิ่งที่สื่อออกมาได้ดี และสิ่งนั้นก็คือปัญหาของพ่อแม่ ที่ต้องรับมือกับลูกที่เปรียบเสมือนกับไคจูตัวน้อยๆที่พวกเขาต้องรับมือ และหาทางทำให้พวกเด็กๆพวกนี้สงบลง ก็เหมือนกับที่ผู้กำกับแชนนอนทินเดิลกล่าวไว้ ตัวของเขานั้นได้แรงบันดาลใจมาจากปัญหาของพ่อแม่ และเป็นการนำเอาคอนเซปต์อาร์ตของ Made in Japan โดย ทินเดิล ที่ถูกวาดขึ้นในปี สองพันหนึ่ง มาต่อยอดจนกลายเป็น Ultraman Rising ที่มีเนื้อหาที่น่าสนใจ กับเรื่องราวที่แปลกใหม่ไม่เหมือนเรื่องราว Ultraman ตัวไหนๆที่เคยมีมา กับการโฟกัสไปที่ปัญหาของตัวเอก ที่ตัวเขานั้นได้ใช้ชีวิตอย่างโลดโผนและเฉิดฉายตลอดเวลา จนเขาได้กลับมาญี่ปุ่น และเจอปัญหาต่างๆที่ตัวเขานั้นไม่คาดคิด และอุปสรรคใหญ่ที่สุดคือการที่คนคนหนึ่งจะต้องกลายมาเป็นพ่อ แอดมองว่าเป็นการสะท้อนออกมาที่ดีมากๆ ที่ทำให้คนดูอย่างเรานั้นคิดตามไปด้วย ถ้าเกิดวันหนึ่งเรามีลูกเราจะเลี้ยงเขาไหวไหม ไหนจะหน้าที่การงาน เงิน และภาระที่เราต้องแบกรับ เราจะเลี้ยงดูอีกหนึ่งชีวิตไหวหรือเปล่า โดยชีวิตเดิมที่เราเคยเป็นทั้งหมดจะเปลี่ยนไป นั่นแหละครับ มันทำให้เราคิดถึงเรื่องนั้นเสมอเกือบทั้งเรื่อง ในส่วนต่อมาที่จะพูดถึงคือ ฉากแอคชั่นที่มีน้อยแต่กลับทำออกมาได้ดีมากๆ ทั้งดุดันและลื่นไหล มันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบแอนิเมชันหรืออนิเมะที่เน้นการต่อยตี เพราะทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เรื่องนี้มันเน้นย้ำถึงครอบครัว ไม่ได้เน้นการต่อสู้ ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ดราม่าเยอะขนาดนั้นด้วย แต่กลับทำให้เรารู้สึกใจฟูแทน เมื่อได้เห็นฉากกอดที่อบอุ่น และอาจจะทำให้ใครบางคนต้องหวนกลับไปคิดถึงคนที่เรารัก แม้ว่าความดราม่าจะไม่มาก แต่งานภาพกลับสวยงามเอามากๆ ทั้งฉากในตอนเช้า และฉากในการต่อสู้ในตอนกลางคืน และสำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าหลายๆฉากของเรื่องนี้มันคุ้นตาเอามากๆ ทั้งก็อดซิลล่า ไอรอนแมน สาม และ Pacific Rim พูดถึงด้านดีมามากแล้ว เรามาดูข้อเสียเล็กๆน้อยๆกันครับ ก็หลักๆแล้วคือการเล่าเรื่องที่ยาว อาจจะทำให้รู้สึกเบื่อ โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบแนวนี้อาจจะปิดไปเลย รวมถึงการเล่าเรื่องบางอย่างที่อาจจะขัดใจ <laughs> ขนาดแอดอาร์นี่ยังตั้งคำถามว่าทำไมมันยืนบนน้ำ และเมื่อกี้เหมือนน้ำมันลึก สำหรับใครที่ไม่เคยดู Ultraman อาจจะตั้งคำถามพวกนี้ แต่สำหรับใครที่เคยดู Ultraman ทีก้าก็จะคุ้นกับมันเลยก็ได้ ในส่วนสุดท้ายอาจจะสปอยนิดหน่อยก็คือ ตัวร้ายของเรื่องนี้ก็ไม่ได้ร้ายบริสุทธิ์ แต่ก็มีภูมิหลังและสาเหตุต่างๆ ที่ตัวของพวกเขานั้นต้องเป็นแบบนี้ แต่ก็อย่างว่าตัวเรื่องไม่ได้ให้เรารู้สึกเชียร์หรืออยากช่วยตัวร้ายเลย ทำให้ไม่มีความรู้สึกผูกพันกับมัน แอนิเมชันเรื่องนี้ให้ไปที่ เจ็ดจุดห้า คะแนน เป็นแอนิเมชันที่สนุก อบอุ่นหัวใจ แต่ไม่สุดในเรื่องน้ำตาไหล แต่ก็อย่างว่านี่คือความคิดเห็นของแอดเอง แอนิเมชันหรือภาพยนตร์จะสนุกขึ้นก็อยู่กับตัวของผู้ชมเองนะครับ แล้วทุกคนล่ะครับ ชอบ Ultraman Rising กันไหม ใครดูแล้วหรือคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่ทางช่องเราจะมานำเสนอ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ อ๋อ สำหรับฉากที่แอดชอบที่สุดคือ การปล่อยลำแสงของ Ultraman สวยมากๆด้วยล่ะ อย่าลืมไปชมกันนะ